เอโยทราบสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย CYCLONE RE สาม ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะคันนี้เดิมๆเลยนะครับจากโรงงานนะชุดสีสวยๆเลยนะตัวถังเป็นสีดำนะคาดเทานะครับผมสวยๆเท่ๆเลยนะฮะเครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะฮะสามร้อยเจ็ดสิบแปดซีซีมาพร้อมกับท่อเดิมสองสูบเรียงนะฮะเสียงเพราะๆดุๆเลยนะครับผมรถสวยสภาพพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะเลขไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นนะไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะดอกยางหน้าหลังเต็มๆครับผมนี่นะฮะล้อหน้าล้อหลังเป็นซี่ลวดมาให้นะสวยๆเลยรถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยครับลูกค้าห้ามพลาดเลยนะฮะเจ้าคันนี้คือรุ่นยอดฮิตขายดีสุดๆไปเลยเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะฮะร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผมโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยอ่ามีกันดีดเดิมจากโรงงานมาให้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่าครับลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่แค่หลักพันโลเท่านั้นนะฮะเลขไมล์เจ้านี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย โลเท่านั้นครับลูกค้าเลขไมล์คือน้อยมากๆเลยนะเราฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยนะครับอ่าเสียงดุดุโหดๆเลยนะเสียงเร้าใจเร้าใจแบบนี้อย่าให้พลาดเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะเจ้าคันนี้นะออกใหม่มือหนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทลูกค้าแต่วันนี้ผมขายเพียง หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย